สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยมัสวิง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ปวส2วันนี้ผมจะมา ทำวงจร อ่านค่าอุณหภูมิด้วยเซ็นเซอร์ DHT11 แสดงหน้าจอโทรศัพท์มือถือผ่านระบบ Wi-Fi ด้วย App Blynk นะครับ มาดูที่วงจรกันนะครับ นี่นะครับ เป็นตัววงจรนะครับ ส่วนนี่จะเป็น ตัวเลขนะครับ Input นะครับ D1 เท่ากับหมายเลข5นะครับ D2 เท่ากับหมายเลข4นะครับ D5 เท่ากับ14นะครับ จะแบบนี้เลยนะครับ มาดูที่ตัวโค้ดกันครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวใส่โทเค็นนะครับของ App Blynk นะครับ นี่จะเป็นชื่อ Wi-Fi นะครับ อันนี้จะเป็นรหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ นี่จะเป็นตัวกำหนด DHT11 นะครับ นี่คือพิน นะครับ นี่จะเป็นค่าความชื้นนะครับ แล้วก็ค่าอุณหภูมินะครับ และนี่จะเป็น V0 นะครับกำหนดค่าความชื้นนะครับใน App Blynk นะครับ อันนี้จะเป็น V1 นะครับ กำหนดค่าอุณหภูมินะครับ ใน App Blynk นะครับ มาดูที่หน้าจอนะครับ นี่นะครับ จะเป็น library ของ App Blynk นะครับ และนี่จะเป็นตัวโทเค็นนะครับ ที่ App Blynk ส่งมานะครับ เข้าไปใน Gmail ครับเราสามารถก๊อปแล้วมาวางได้นะครับ นี่จะเป็นชื่อ Wi-Fi นะครับ นี่ก็เป็นรหัส Wi-Fi ครับ วันนี้จะเป็นตัว DHT11 นะครับ ผมป้อนไปที่ Output ไปที่หมายเลข5นะครับ นี่ครับจะเป็นตัว ค่าความชื้นนะครับ นี่เป็นตัวอุณหภูมินะครับ นี่ครับตัวโค้ดก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูที่อุปกรณ์การต่อวงจรกันนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับจะมีตัวบอร์ด ESP 8266 นะครับ แล้วก็จะมีสาย USB นะครับ มีตัว DHT11 นะครับ แล้วก็ สายไฟนะครับ แล้วก็ตัว protoboard นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอามาทำการต่อเลยนะครับ นี่เป็นตัว DHT11 นะครับ ทำการเสียบลง protoboard เลยนะครับ ขาไฟบวกนะครับ ผมจะต่อไปที่ 3 โวลต์นะครับ ของ บอร์ด ESP 8266 นะครับ ส่วนขา Output นะครับ ของ DHT11 ผมจะต่อไปที่ D1 นะครับ และส่วน ขาไฟลบนะครับมันจะต่อไปที่กาวนะครับ ออกมาที่ขากาวนะครับ เราจะทำการเสียบสาย USB นะครับ เราก็จะทำการ อัปโหลดนะครับ
S
ก็ต้องเปิดก็ได้เปิด
B
ขั้นตอนนี้จะช้านิดนึงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เรามาดูที่ App Blynk กันนะครับ ส่วนนี้นะครับ จะเป็นหน้าตาของ App Blynk นะครับ เราเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้น Humid นะครับ นี่จะเป็นตัวความชื้นนะครับ ส่วน Temp นะครับ จะเป็นตัวอุณหภูมินะครับ เรามาดูที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ
เสือไม่ต้องใส่ให้มาตัวใส่ไม่ได้แล้วว่าไหม เดี๋ยวเราสั่งเรียกใส่ไม่
นี่นะครับจะขึ้น 34 องศานะครับ จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนายณัฐชัยศรีภูจันดีนะครับ เป็นผู้ถ่ายคลิปให้นะครับ และขอขอบคุณอาจารย์วิสาปัญญานะครับ ผู้ให้ความรู้วิชาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ